สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติวัฒนธรรมราชและวัฒนธรรมหลวงสิ่งที่เหลียงซือเฉิงมองข้ามไปที่เขาอู่ไถณกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
วันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2559 เวลา 10:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปักกิ่ง ซึ่งเร็วกว่ากรุงเทพมหานคร 1 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยชิงหัว พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยชิงหัว เฝ้าทูลละอองพระบาท มหาวิทยาลัยชิงหัวเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำที่เป็นเลิศด้านการเรียนการสอน การวิจัย เน้นการศึกษาที่มีความคิดริเริ่ม ความสร้างสรรค์และการสร้างนวัตกรรม มีปรัชญาแห่งการศึกษาคือ การฝึกฝนโดยยึดหลักจริยธรรม และได้ผลิตบัณฑิตที่เป็นนักวิชาการ นักธุรกิจ รัฐบุรุษ รวมถึงผู้นำประเทศที่มีชื่อเสียงจำนวนมาก ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอน 19 คณะ 55 สาขาวิชา และ 74 วิชาเอก มีนักศึกษากว่า 45,000 คน ปัจจุบันมีนักศึกษาไทยที่กำลังศึกษาอยู่ที่นี่ประมาณ 50 คนในทุกระดับ ในสาขาวิชาต่างๆ อาทิ วิศวกรรมศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ สังคมศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ ภาษาศาสตร์ วารสารศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ คณิตศาสตร์ การบัญชี กฎหมาย การออกแบบ วิทยาศาสตร์การแพทย์ คอมพิวเตอร์ เครื่องจักรกล และหลักสูตรบริหารธุรกิจ จากนั้นทรงพระดำเนินไปอาคารปิงสัว พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยชิงหัว ถวายพระกระยาหารกลางวัน ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารอู่ซุ่นเต๋อ ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ วัฒนธรรมราชและวัฒนธรรมหลวง สิ่งที่เหลียงซือเฉิงมองข้ามไปที่เขาอู่ไถ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำรัสเปิดการประชุม
大家好，今天我很高兴能来到清华大学，与来自世界各地的知名建筑师历史学家和保护专业工作者见面。各位专家来自不同的地区，使用不同的语言，成长于不同的文化环境中，能够相聚在一起探讨同一个问题，相信一定能带来新的见解和令人愉快的学术合作。
ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับฟังการเสนอแนวทางวิชาการของนักวิชาการ 4 ท่าน ท่านแรกผู้ช่วยศาสตราจารย์วิมาลินรุจิวัชรกุล จากมหาวิทยาลัยเดลาแวร์กล่าวว่า เลียงซือเฉิงเป็นสถาปนิกผู้ริเริ่มศึกษาประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมจีน โดยได้สำรวจและค้นพบสมบัติทางสถาปัตยกรรมจีนที่เก่าแก่ เช่น วัดโฝกวง เป็นสถาปัตยกรรมสมัยราชวงศ์ถัง ซึ่งมีเหลืออยู่น้อยมาก แต่สิ่งที่มองข้ามไปคือความเกี่ยวข้องกันระหว่างสถาปัตยกรรมของราษฎรรายรอบวัดที่มีลักษณะใกล้เคียงกันหลงเหลืออยู่เป็นส่วนๆ หรือเป็นอาคารที่ทรุดโทรมซ่อมเสริมตามกาลเวลา การจัดสัมมนาครั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความตระหนักเรื่องการศึกษาประวัติสถาปัตยกรรมว่าควรสนใจวัฒนธรรมแวดล้อมด้วย ไม่ใช่ศึกษาเฉพาะองค์ประกอบของอาคารใดอาคารหนึ่ง นอกจากนี้ควรคำนึงถึงเรื่องการอนุรักษ์ด้วย ศาสตราจารย์รอน คแนปจากมหาวิทยาลัยรัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา เสนอประวัติการศึกษาวิจัยสถาปัตยกรรมจีนพื้นบ้านที่ชาวตะวันตกมาค้นคว้าบันทึกไว้ พร้อมกล่าวถึงปัญหาในการศึกษาวิจัย เช่น สภาพทางการเมืองก่อนที่ชาติตะวันตกจะสัมพันธ์ติดต่อกับจีนทางวิชาการ ศาสตราจารย์ซูนิโอะ ทาคาฮาชิ จากสถาบันเทคโนโลยีโตโฮกุประเทศญี่ปุ่น กล่าวถึงการสร้างเมืองใหม่ที่ถูกทำลายเมื่อคราวเกิดสึนามิใหญ่ในญี่ปุ่น การสร้างเมืองใหม่นี้ได้ศึกษาวิจัยแผนที่โบราณ ลักษณะบ้านเมือง เพื่ออนุรักษ์แบบแผนเดิม พร้อมทั้งพยายามปรับปรุงด้านต่างๆ เพราะมีการสร้างเสริมเขื่อนกั้นน้ำป้องกันสึนามิ ถือเป็นสำนึกอันดีเมื่อจะเสริมสร้างหรือก่อสร้างอาคารใหม่ ว่าจะต้องตระหนักถึงสภาพเดิมอันเป็นสมบัติทางวัฒนธรรม นายฟรังซัว จอนโน ผู้อำนวยการใหญ่ทางสมบัติด้านสถาปัตยกรรมของฝรั่งเศสกล่าวว่า การจะขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติของชาติ การบำรุงรักษา การอนุรักษ์ซ่อมแซมจะทำอย่างไร ปัญหาเรื่องบริเวณที่ประกาศเมื่อเป็นสมบัติทางประวัติศาสตร์แล้วจะสัมพันธ์กับผู้ที่อยู่อาศัยอย่างไรเป็นต้น เวลา 17:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปเรือนรับรองรัฐบาลเตี้ยวหยูไถ นายหลี่หยวนเฉา รองประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และถวายพระกระยาหารค่ำในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ รองประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนได้กราบบังคมทูลว่าปลาบปลื้มใจที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทอีกครั้ง หลังจากปีที่ผ่านมาได้มีโอกาสถวายพระกระยาหารค่ำ และการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 39 เพื่อส่งเสริมมิตรภาพจีนไทยให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โอกาสนี้ขอถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ 70 ปี และขอถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา 12 สิงหาคม 2559 รวมทั้งขอถวายพระพรเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายนด้วย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำรัสเรื่องการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนทุกด้านอาทิ ด้านเกษตรกรรม จีนให้ความร่วมมือนำชาน้ำมันมาปลูกในไทย ขณะนี้ได้ผลดีมาก สามารถนำชาน้ำมันมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลาย นอกจากนี้ยังส่งเสริมด้านพันธุ์ปลา รวมทั้งความร่วมมือในโครงการหลวงด้วย ขณะเดียวกันควรส่งเสริมความสัมพันธ์ด้านพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมให้มากยิ่งขึ้น รวมทั้งความร่วมมือด้านความมั่นคง โดยเฉพาะการป้องกันและขจัดปัญหาการค้ายาเสพติด ที่สำคัญเรื่องแม่น้ำล้านช้างและแม่น้ำโขงที่นายกรัฐมนตรีเพิ่งมาประชุมนั้น เพื่อความสำเร็จในการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำโขง พร้อมกันนี้ส่งขอให้ทางการจีนปล่อยน้ำมาในฤดูแล้งเช่นนี้ตลอดทุกปี รองประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนได้กราบบังคมทูลเรื่องความร่วมมือด้านการรถไฟ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำรัสว่าควรสนใจร่วมมือการถ่ายทอดเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงด้วย เพราะจะเป็นเรื่องยั่งยืนทำให้ไทยพึ่งตัวเองได้ ในลักษณะเดียวกับที่จีนได้พยายามเรียนรู้เรื่องนี้จากชาติตะวันตก เมื่อเริ่มสร้างรถไฟความเร็วสูงในประเทศจีน การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในสาธารณรัฐประชาชนจีนในวันนี้ แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยควรสร้างความตระหนักถึงการศึกษาประวัติสถาปัตยกรรมเก่าแก่ต่างๆ หากชำรุดทรุดโทรมควรซ่อมแซม โดยคำนึงถึงวัฒนธรรมแวดล้อมด้วยว่าจะส่งผลอย่างไร และควรหาแนวทางและวิธีในการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมเก่าแก่ให้เหมาะสม เพื่อจะได้มีสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิม ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษากันต่อไป นอกจากนี้ไทยควรสนใจร่วมมือในการถ่ายทอดเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงจากจีน ในลักษณะเดียวกับที่จีนได้พยายามเรียนรู้เรื่องนี้จากชาติตะวันตก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน
วันนี้เวลา 14:11 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปยังโรงเรียนจังหาธิตวิริยาประชาสรรค์ตำบลจังหารอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ 53 ปัจจุบันมีสมาชิกได้แก่แพทย์ทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลและอาสาสมัครรวม 2,990 คน โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรบ้านตลาดค้อและจากพื้นที่ใกล้เคียงที่ไปเฝ้ารับเสด็จ การออกหน่วยตรวจรักษาโรคแก่ประชาชนในวันนี้เป็นการปฏิบัติงานร่วมกันของหน่วยแพทย์พอสวและหน่วยแพทย์พระราชทานจากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์มีผู้รับบริการด้านสุขภาพรักษาโรคทั่วไปและด้านทันตกรรมรวม 313 คน มีผู้ป่วยส่งต่อยังโรงพยาบาลภายในจังหวัดโรงพยาบาลส่วนภูมิภาคและส่วนกลางรวม 29 คนโรคที่พบมากที่สุดคือโรคระบบกล้ามเนื้อและกระดูก จากนั้นทรงเยี่ยมผู้ป่วยนำเฝ้าเพื่อขอพระราชทานความช่วยเหลือจำนวน 3 คนป่วยด้วยโรคและอาการต่างๆได้แก่กระเพาะปัสสาวะเปิดที่ผนังหน้าท้องมะเร็งตับและพัฒนาการช้าหลังจากมีภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบ หลังจากมีพระวินิจฉัยแล้วโปรดให้ส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดและโรงพยาบาลศิริราช ต่อจากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสวจังหวัดร้อยเอ็ดเฝ้าและมีพระดำรัสแก่สมาชิกเกี่ยวกับธรรมะและคำสอนของพระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตามหาบัว
ไปทำให้คนเขาหมดอะไรศีลห้า มันเร็ว จิตของคนเราเนี่ย มันเหมือนน้ำค่ะ คือว่าถ้าปล่อยเฉยๆน้ำมันก็จะไหลลงสู่ที่ต่ำ จิตคนเราก็เช่นกัน ถ้าไม่มี ธรรมะ คอย กั้นคอย เป็นกติกา ความชั่ว ก็จะเกิดขึ้นมากมาย
วันนี้เวลา 15:09 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปยังวัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษทรงเป็นประธานในพิธีเปลี่ยนผ้าไตรสรีระสังขารหลวงปู่สวงครบ 16 ปีของการละสังขาร หลวงปู่สวงเป็นชาวกัมพูชาที่ธุดงค์แถบชายแดนตามเชิงเขาพนมดงรักเป็นพระสมถะและมีความอุเบกขาสูงชาวบ้านทั่วไปเรียกขานว่าลูกอวเบาะหรือลูกตาเบาะเป็นภาษาเขมรหมายถึงพระดาบสที่เป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำเขารำเนาไพรหลวงปู่สวงละสังขารเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2543 จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังมณฑปหลวงปู่สวงที่ก่อสร้างขึ้นเมื่อปี 2545 ปัจจุบันใกล้แล้วเสร็จใช้เป็นสถานที่สักการะบูชาหลวงปู่สวงและยังเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาด้านการก่อสร้างศิลปะขอมประยุกต์ตัวอาคารมีศิลปะแบบขอมรอบฐานยาว 34 เมตรสูงจากฐานถึงยอดพระปราง 16 เมตรภายในมี 3 ส่วน ส่วนที่ 1 แสดงประวัติหลวงปู่สวง ส่วนที่ 2 เป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนเท่าองค์จริงของหลวงปู่สวง และส่วนที่ 3 เป็นที่ประดิษฐานหีบแก้วสังขารของหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนาเดิมเป็นสำนักสงฆ์อยู่ห่างจากแนวชายแดน 18 กิโลเมตร จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2524 สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตนิกาย ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2550 วัดไพรพัฒนาจึงเป็นศูนย์รวมจิตใจของทั้งพุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวกัมพูชา ปัจจุบันมีพระภิกษุและสามเณรจำพรรษา 34 รูป โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จด้วย ตลอดทั้งวันที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะผู้แทนจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด เดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ เช่นสมาคมอาสาสมัครประชาสงเคราะห์กรุงเทพมหานคร ชมรมข้าราชการบำนาญอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์เทิดพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศและนายดลเดชพัฒนารัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยข้าราชการ ช่วงนี้เชิญชมสารคดีพลิกประวัติศาสตร์เปิดตำนานพระบรมสารีริกธาตุณบรมบรรพตภูเขาทองวัดสระเกศครับ
คตินิยมของพุทธเถรวาทในการสถาปนาพระมหาธาตุเจดีย์เป็นศูนย์กลางของบ้านเมือง ได้เข้ามาสู่กรุงศรีอยุธยาตั้งแต่ยุคแรกเมื่อสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือขุนหลวงพะงั่ว มีพระราชดำริให้สร้างพระปรางมหาธาตุองค์ใหญ่ขึ้น ในรัชกาลต่อมา พงศาวดารอยุธยายังได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่สมเด็จพระราเมศวรทอดพระเนตรเห็นพระบรมสารีริกธาตุเสด็จปาฏิหาริย์ จึงทรงสร้างพระปรางมหาธาตุต่อจนสำเร็จบริบูรณ์เป็นพระอารามขนานนามว่าวัดมหาธาตุ ภายหลังเมื่อกรมศิลปากรเข้าบูรณะวัดมหาธาตุได้พบงานพุทธศิลป์โบราณ และพระอบศิลาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุภายในองค์พระปราง ยืนยันความสำคัญของพระมหาธาตุเจดีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางของพระนคร และที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชน พระเจดีย์องค์ใหญ่ในสมัยอยุธยาที่สำคัญองค์หนึ่งคือมหาเจดีย์ภูเขาทองสันนิษฐานว่า แรกสร้างโดยพระเจ้าบุเรงนอง กษัตริย์พม่าเพื่อประกาศชัยชนะเหนือกรุงศรีอยุธยา ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ซึ่งเป็นยุคสุดท้ายของยุคทองสมัยอยุธยา ทรงโปรดให้บูรณะวัดวาอารามและพุทธสถานสำคัญครั้งใหญ่ทั่วราชอาณาจักร พุทธสถานเหล่านี้ ได้กลายเป็นต้นแบบธรรมเนียมการสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ และงานพุทธศิลป์ สืบทอดต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ